มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่แนะนำมานะครับว่าให้ครูปั๊มช่วยสอน พื้นฐานของตัว เมนูของ powerpoint หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาแนะนำตัวเมนูพื้นฐานของตัว powerpoint ดูนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นจริงๆนะครับ ผมครูปั๊มครับมีประสบการณ์การทำงานประมาณเกือบ 20 ปีทางด้าน IT Consult นะครับ ทำงาน Present เนี่ย บางช่วงเกือบทุกวันนะครับ โดยส่วนมากจะทุกอาทิตย์นะครับ ก็สิ่งที่ผมสอนนะครับ ก็ไม่ได้เน้นไปทางด้านของการใช้ tool หรือว่าเรื่องสีสันหรืออะไรมากมายนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมสอนก็คือเป็นการเอาไปใช้งานจริงได้นะครับ เพื่อเอาไปพัฒนาปรับปรุงตัวสไลด์ powerpoint ของทุกๆท่านให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ดีกว่าผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าเมนูพื้นฐานที่ผมจะมาแนะนำวันนี้คือเมนูอะไร นะครับ ไปดูกัน โอเค ครับ สำหรับการสร้างสไลด์แบบนี้นะครับ เราสามารถทำได้ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกคือคลิกขวากด New Slide หรือกด Shortcut Ctrl N โทษที Ctrl M Ctrl แล้วก็ M M Man นะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ทีนี้ผมจะ insert รูปนะครับ โอเค ผมก็เลือกรูป เดี๋ยวตัวรูปผมแปะตัวลิงก์เอาไว้ให้นะฮะ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ทีเนี้ย หลังจากที่เรา insert รูปเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือ Design Idea นะครับ การจะทำให้รูปตัวนี้เต็มนะครับทำได้ 2 แบบ ก็คือเราก็กดเลื่อนไปเรื่อยให้เต็ม ตรงนี้ใช่ไหมครับ หรืออีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ ใช้ตรง Design Idea นี่แหละฮะ คลิกปั๊บเต็มหน้าจอเลย นะครับ แล้วก็สังเกตเห็นนะครับ ไล่ไปที่ Design Idea นะครับ ก็จะเห็นว่า มีเมนูมากมายเลยนะครับ ที่เราสามารถเลือกใช้งานได้ ก็คือเราเลือกมาแล้วเราก็พิมพ์ ได้เลย นะครับ เราก็พิมพ์ได้เลยนะครับ เราอยากได้ หน้าตาของสไลด์เป็นลักษณะแบบไหน เราเลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ในบางครั้งที่ครูปั๊มมีเวลาน้อยๆนะครับ ที่ไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวมากนะครับ ก็จะอาศัยตรงเมนูตรง Design Idea ตรงนี้แหละครับ ที่จะช่วยให้รอดไปในการ present ในแต่ละครั้งนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นทิปตัวหนึ่งนะครับ ที่ผม ใช้แล้วก็ work นะครับสำหรับตัว Design Idea นะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ คลิกไปที่ตัว Design นะครับ เมนู Design นะครับ แล้วก็คลิกที่ Design Idea นะครับ ก็ทุกคนก็ลองไปทำดูนะครับ ก็ทำให้ดีทำให้เก่งกว่าผมนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้นะครับ ผมครูปั๊มครับ